อาจจะไม่ใช่คลิปที่ดีที่สุด แต่อยากให้ทุกคนดูแล้วนำสิ่งที่ดีที่สุดไปใช้ครับผม ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่องกลายพันธุ์สตูดิโอเหมือนเดิมครับผม ฮานรีวิวต้องยกให้พวกเราอีกแล้วครับ <laughs> ชอบรีวิวชอบตัดวิดีโอหรือว่าทำวิดีโอไปเรื่อยเปื่อยครับผม เนื่องจากว่าผมได้ทาสีบ้านแล้วก็มันมีอยู่แผงข้างหลังของผม ว่าจะทำสีลบซึ่งก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าจะออกมาเป็นยังไงครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะทารีวิวสีลบของผมก่อนครับว่าด้านในเขาจะให้อะไรมาบ้าง แล้วก็วิธีการมันจะเป็นแบบไหน ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันครับผม มันเป็นตัวนี้ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะรีวิวเปิดด้านในดูครับว่าด้านในมันจะมีอะไรบ้าง เขาให้อะไรเรามาบ้างครับ เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมๆกันเลยครับผมว่าด้านในมันจะมีอะไรบ้าง เป็นเหมือนคล้ายๆตัว วิธี ใช้ครับผม บอกวิธีใช้ หนึ่งตัว ที่สอง ฟองน้ำสีดำ ตัวนี้เกียง เกียงโป๊สีมีสองขนาดครับทุกคน ไม้กวน นี่ ไม้กวนสีกระป๋องนี้ครับ ตัวนี้ เป็นถุงมือ กันสีเลอะ แล้วก็พระเอกของเราอยู่ที่นี่นี่ครับทุกคน เป็นสีลบ ตามที่อ่านข้อมูลมาก็ต้องขยี้ เนื้อสีลบนี้ให้ ละเอียดซะก่อนนะครับผมให้เข้ากับเปิดปุ่มใช้งานได้เลยครับผม หลังจากที่เราใช้งานเที่ยวที่หนึ่งเสร็จแล้วเราเก็บเที่ยวที่สอง ต้องรอให้เที่ยวที่หนึ่งแห้งก่อนนะครับแล้วเที่ยวที่สองพอเก็บเที่ยวที่สองปุ๊บพอรอสีหมาดๆไว้เกียงปาดอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะ ให้เกิดเป็นลายลบครับผม นั่นที่ผมอ่านข้อมูลมาแต่ว่าวิธีการปฏิบัติจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันครับทุกคน นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับผม จุดที่ผมจะทาสีลบครับ โดยที่ผมโป๊ สีไว้แล้วตรงที่มันแตกเป็นลายฮาแล้วว่าไอ้ลายตรงนี้มันน่าจะขึ้นมาอีก โดยที่ไม่ทาสีทับผมอยากให้ลายนี้มันขึ้นมากับลายลบด้วยเราไปดูกันว่าลายนี้มันจะขึ้นมาไหมถ้าเกิดว่ามันขึ้นมากับลายลบเหมือนที่ผมจินตนาการเอาไว้ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคความสวยงามความสวยงามความคลาสสิกมันน่าจะเกิดครับผม โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปการรีวิว สีไว้เพียงเท่านี้ครับผม นี่ครับสีลอฟเมทัลลิก สูตรน้ำรีวิวจบแค่นี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม